เราอยู่จุดสูงสุดแล้ว
หืม หลังจากที่เช็คอินเข้าโรงแรมนี่ของเราเสร็จแล้วนะครับ แผนวันนี้ก็คือการเริ่มต้นเที่ยวจริงๆจังๆแล้ว <laughs> ก็คือเดี๋ยววันนี้เวลาที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวในตัวเมืองคีร์กิส
ซ้ายนี่ใช่ไหม
เราจะไปเที่ยวในตัวเมืองเอ่อ bishkek นะครับ ก็ไม่ไกลจากที่พักของเราเนี่ยโรงแรมของเราก็เพิ่งออกมาจากซอยเมื่อกี้นะครับ อืม
จากที่พักของเราเราจะเดินไปที่ปันฟิลอฟพาร์ค ระยะทางเพียงแค่ แปดร้อย เมตร ใช้เวลาเดินประมาณ สิบสอง นาทีก็ถึงแล้วนะครับ
ทางที่เราจะเดินไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ ทางเดินก็โดยรวมถือว่าเดินค่อนข้างง่ายนะครับฟุตบาทก็ใหญ่ดี อันนี้จะเป็นแบงค์นะครับ เดินออกมาจากที่พักเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว เป็นธนาคารตัวนี้น่าจะกด เอ ที เอ็ม ได้ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้เนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางนี้เราก็ตรงไปนู่นก็ถึงนะครับ bishkek ก็เป็นเมืองหลวงนะครับของทางคีร์กิสนะครับ ก็เป็นเมืองที่ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ ที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆนี้ทั้งหมดอยู่ในโซนแบบตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ท่องเที่ยวแบบหลักๆที่นี่ที่นักท่องเที่ยวแบบเวลามาเที่ยวก็มาชอบเดินมาเที่ยวกัน
ในบริเวณที่เราเดินเที่ยวในเมือง bishkek นะครับ บรรยากาศมีความสงบร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ ระหว่างทางเราก็เดินชิลๆแวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆ เหมาะแก่การเดินเล่นพักผ่อนยามเย็นมากๆเลยนะครับ ทางเดินค่อนข้างเดินง่าย สะอาด ร่มรื่น
ยกล้อ โอ้โห
ตรงนี้คือสวนสาธารณะแห่งใหม่ของเมือง
อืม อ่านออกได้ไงเนี่ย <laughs> หรืออักษรย่อคล้ายๆก็คือคอปท็อป
เด็กเหรอ
<laughs> สองคำสุดท้ายอ่านออกครับวันนี้ก็คือเป็นวันที่แบบอย่างที่ว่าแหละเราเดินชมเมืองกันเล่นๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เอาจริงๆมันไม่ไกลจากที่พักเราเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินเนาะที่เราจะเดินไปเอ่อ museum แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราแบบจะไปกันนะครับ ที่แบบคนคีร์กิสเข้ามาเดินเล่นกัน
สวนแพนฟิลอฟพาร์ค เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมือง bishkek เลยนะครับ อยู่ใกล้กับโอสแควร์และมนัสสแควร์บริเวณใจกลางเมือง เป็นสถานที่พักผ่อนและพบปะสังสรรค์นะครับของคนที่นี่เลย มีทางเดินและต้นไม้จำนวนมาก เพื่อให้คนที่นี่และนักท่องเที่ยวนะครับได้มาพักผ่อนหย่อนใจได้ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ โดยเฉพาะในช่วงเย็นนะครับพระอาทิตย์ตกจะสวยงามมาก สวนแห่งนี้เริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองสี่ เดิมมีชื่อว่าสเวสดาพาร์ค หรือสวนดาว ซึ่งตั้งตามรูปแบบของพื้นที่สวนนะครับ ที่ถูกออกแบบให้เป็นรูปดาวห้าแฉก ซึ่งสื่อถึงสัญลักษณ์ของการปฏิวัติและสหภาพโซเวียตในยุคนั้น ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง สวนสแวนดาพาร์คนะครับก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นปันฟิลอฟพาร์คเพื่อเป็นเกียรติแก่อีวานปันฟิลอฟนะครับซึ่งเป็นวีรบุรุษแห่งสหภาพโซเวียตและเป็นประธานคณะกรรมการทหารของสาธารณรัฐคีร์กิซโซเวียตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะครับนอกจากจะเป็นสวนสาธารณะที่มีทั้งต้นไม้และเป็นทางเดินให้พักผ่อนที่นี่ยังมีสวนสนุกและเครื่องเล่นมากมายให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มาเล่นและพักผ่อนด้วยนะครับ
เครื่องเล่นนี้มันมันเล่นได้จริงๆใช่ไหม
อันนี้เล่นไม่ได้แล้ว
<laughs> ดูจากสภาพเนี่ย ในนี้จะมีเครื่องเล่นแบบเยอะเลยนะเนี่ย เครื่องเล่น คล้ายๆกับเขาเรียกเขาเรียกคล้ายๆกับงานวัดบ้านเราอ่ะ
อืม
เออ เนี่ย รถไฟ
มีมี
เนี่ยคนเดียวเขาก็เล่นนะรถไฟเห็นไหม รถไฟคนเดียวเขาก็เล่นนะ
มีมี เล่นคนเดียว อันนี้ไม่เล่น
โอ้ <laughs> เอาไหมเรา เขาบอกงานนี้จัดเฉพาะเราโดยตรง เราจะมาเขาเลยจัดให้เรามาเล่น ในสวนสาธารณะเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าคล้ายๆกับงานวัดบ้านเราเนาะมันก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับดูแล้วเหมือนไม่ใช่ที่แบบไม่ใช่ชั่วคราวนะ เหมือนเป็นสวนสนุกถาวรนะครับ ก็น่าเล่นนะแต่ว่าพวกเราก็แอบสงสัยอยู่เนาะว่าเอ๊ะคนเขาหายไปไหนกันหมดทั้งๆที่แบบก็มีงานนะหรือเขาจะออกมาช่วงไหนกันก็ไม่รู้ สัญลักษณ์ของแพนฟิลอฟพาร์คก็คือ นี่ไง เขาเรียกอะไรนะชิงช้าสวรรค์เหรอ <laughs> ตรงนี้
ชิงช้าสวรรค์
อ่า ปะเราไปซื้อตั๋วกัน มาถึงที่แล้วเราจะพลาดได้ยังไงอ่าค่าตั๋วก็คือคนละหนึ่งร้อยห้าสิบซอมนะครับนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบคีร์กิซซอมในการขึ้นชิงช้าของเรา เอ่อ four
Four person.
yes
Six hundred.
use โอเคเรียบร้อย โอเค
To next cabin.
four ไปโอเคพวกเราพร้อมไหมที่จะขึ้นชิงช้าสวรรค์
พร้อม
มันหวาดเสียวมากเลยนะ
มาวิ่งมาแบบมาวิ่งมาแบบมาวิ่ง
มันเสียวมากเลยนะ <laughs> ต้องทำใจดีๆนะ
ให้ฉันนั่งข้างล่างก็ไม่ ชอบไหม ว้าว
ว้าวอุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้ตื่นเต้นน่ะขึ้นชิงช้าสวรรค์น่ะ เนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของ
ของเมือง
ของเมือง bishkek เลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่
bishkek เลยอ่ะ
เอามาดีมาดีมาดี
อืม
ถ่ายรูปสิ หนึ่งสองสามเออ เออ
สวนแห่งนี้เหมาะสำหรับเดินเล่นและก็พักผ่อนนะครับ มีทั้งสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นต่างๆ รวมถึงชิงช้าสวรรค์ มีจุดถ่ายภาพและก็มุมพักผ่อนใต้ร่มไม้มากมาย ใช้จัดกิจกรรมและเฉลิมฉลองในงานต่างๆด้วยนะครับ และยังเป็นทำเลที่สามารถเชื่อมต่อกับสถานที่สำคัญสำคัญอีกมากมายเลยนะครับ
เราอยู่จุดสูงสุดแล้ว
เราอยู่จุดสูงสุดแล้ว เสียวไหมเสียวอยู่นะ
เสียว
เห็นชิงช้าสวรรค์แบบนี้เสียวอยู่นะห้ามมองข้างล่างนะ
ไม่กลัวเลยเนาะ
อุ้ยลองมองข้างล่างดูสิ
ไม่เป็นไร
ไม่มองเลย อุ้ยแสงตรงนี้สวยอ่ะ อุ้ยแสงตรงนี้สวยมาก เนี่ย
เรื่อย
ว้าว ตรงนี้จะมีงานขายของนะครับ แต่ว่าคนก็ไม่เยอะนะ ขนาดมีทั้งงานขายของแล้วก็มีทั้งแบบ สวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าคนน้อยอยู่นะ คนเขาไปไหนกันหมด
ทดสอบไหม
โอ้โห เขาจอดแบบทันทีทันใดเลย
เบรกดังเอียดเลยอ่ะ
เออ เขาจอดแบบจอดดีมากอ่ะ
เบรกหัวทิ่มอ่ะ
อืมพอเห็นคนที่แบบจะข้ามแล้วเขาเบรกจึ๊กเลย
ใช่
อากาศกำลังดีเลย ตอนนี้เวลาสี่โมงสี่สิบห้านะครับ พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้ว
ใกล้ตกแล้ว
อืม ตอนนี้คือแบบ มือเนี่ย เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะครับ อืม
หกแล้วหกตอนนี้หกแล้ว
หนาวละ เริ่มหนาวละ
นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ต้นไปลบตลอด
อ่า แล้วหิมะจะลงจะตกด้วย
ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็น State History Museum นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ของคีร์กีซ
เขาวิ่งข้างนอก
อยู่ใจกลางเมืองเลย
ถัดจากพันฟิลอฟปาร์คไม่ไกลก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น State History Museum Paramount Kyrgyz Republic Flag หรือธงยักษ์คีร์กีซ วลาดิเมียร์เลนิน Statue Friendship of Nation Monument สวนสาธารณะโอ๊คพาร์ค อาราตูสแควร์ และอื่นๆอีกมากมาย เป็นบริเวณที่เหมาะแก่การเดินเล่นพักผ่อน โดยเฉพาะคนคีร์กีซและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ตกดิน แสงพระอาทิตย์จะสวยมาก ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสก็มาเที่ยวแถวๆนี้ดูนะครับ
อันนี้ไม่รู้ตึกอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเดินดูก่อน เพราะว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกหนาวละ
ลอยเฉย
ไม่เบรกเลยกูเสียวอยู่ในตอนนี้เสียวอยู่มือสั่น เป็นแบบนี้กัน ตอนนี้ เขากำลังเตรียมงานคริสต์มาสกันนะครับอ่า พอดีเราใจร้อนรีบมาไปหน่อย ก็เลยไม่ทันงานคริสต์มาส แล้วสถานที่ต่อไปของพวกเราก็คือนะครับ ร้านอาหารนะครับ ร้านนาวัดนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่านวัด นั่นเองนะครับ <laughs> อยู่ห่างจากนี่ประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงไปประมาณสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงนะครับ อ้าวหายไปไหนอ่ะ อ๋อไปเข้าร้านนี้นี่เองโห มาแล้วไม่บอก souvenir shop โอ้ยอุ่นเลย อุ้ยเข้ามาปุ๊บนี่อุ่นเลย
แต่มัน
เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ
เนี่ยอันเนี้ย
สวย
อันนี้สวย อันนี้ก็สวยเนี่ยแดงๆเนี่ย
มันก็จะ บอกว่ามีอะไร
เนี่ยเนี่ยระหว่างสีสามสีที่ชอบสีอะไร เขากำลังจะปริ้นให้เรา
ก่อนถึงร้านนวัดนะครับที่เราจะไปกันเนาะจะมีบูธแลกเงินอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย สังเกตได้ง่ายเลยจะมีแบบเขาเรียกว่าจะมี rate เนาะ rate แต่ละธนาคารว่าเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ที่เราแลกอยู่ที่ตรงด่านคอเดนะครับ เอ่อหนึ่ง ยู เอส เนี่ยจะได้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ แต่ตอนนี้หนึ่ง ยู เอส จะได้ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ถึงแล้วนวัดเรา นี่ เรามานวัดสาขานี้นะครับอืม อู้ร้านใหญ่มากเลยนะ แล้วพอดูจากรีวิวอ่ะเขาบอกว่า ข้างในอ่ะสวยมาก ตกแต่งสไตล์คีร์กิส และนี่คือร้าน นาวัดหรือที่สั้นๆว่านวัด <laughs> ไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับผมไป เปิด สิบโมงถึงเที่ยงคืน อ่า อ่ะข้างบนเหรอ โอ้นี่ชั้นล่างนะครับ สวยเลย อืมประดับสวยมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ว้าว อืม
ชาเลบ
ชาเล็บ
There's no to drink.
เย่อ่า อืม
มันเหมือนโยเกิร์ตเลย
อืมอ่ะเป็นยังไงสีหน้า
เขาชอบนะ มันเค็มๆเปรี้ยว
ดูสีหน้า
เหมือนแตงกวาดองในเนี่ยเบอร์เกอร์คิงเลยรส
ๆมันเหมือนโยเกิร์ตอะโยเกิร์ตพร้อมดื่มอะมันจะเค็มๆเปรี้ยวๆอะอร่อยนะ
มันคือนมบูด
มันเหมือนโยเกิร์ตแต่ว่ามันจะมีกลิ่นบางกลิ่น ที่มันโผล่ออกมา
มันมันมันมีความแบบมันจะเปรี้ยวอย่างเดียวก็ไม่ใช่อะมันเค็มด้วยอะ
มันคือนมบูด
เออเหมือนนมบูด
นมม้า โยเกิร์ตที่เสียแล้ว
ที่ถ้าอยู่บ้านเราเรารู้สึกว่ามันคือกลิ่นบูด
ใช่ มันคือบูดแน่ๆกูกินเข้าไปนี่คือกูขี้แตกแน่ แต่ว่าในเมื่อเขาเอามาเสิร์ฟในร้านระดับไฮโซแบบนี้ก็
เออ
แสดงว่ามันเป็นของดี
ก็เป็นจุลินทรีย์อะไรบางแบบบางตัวเออที่เราไม่เคยกิน
อ่าจุลินทรีย์ อาจจะเป็นจุลินทรีย์ของดีที่เขาแบบ ที่เขามีอยู่แล้วอยู่นี่
หนึ่งจุดห้าแปลว่าอะไร
มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่านะครับว่าเมนูจะเป็นยังไงนะครับนี่
อันไหนอะ มันเขียวไปทุกหน้าตอนนี้เราดูไม่รู้ว่าหน้าไหนเป็นหน้าไหนเลยเจ๊
สมุดเมนูนี่ก็ดูคลาสสิกดีนะ อืม
คือเมนูมันยังกับแบบวิทยานิพนธ์อะ
เอาละเมนูเมนูมีแต่ภาษาคีร์กีซเราจะเลือกไงทีนี้
ดูรูปเอา
ก็คือเหมือนเดิมครับดูรูปแล้วก็ชี้นิ้วอันไหนที่มีคำว่านิ้วโป้งหรือมีคำว่า recommend
อันหลัง
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยเอาแน่นอน
อ่านั่นคืออะไรเนื้อม้าเหรอ
อันนี้ชุดเซตแอคคอกมาฮักคอมาขับจิบโฮ
<laughs> เออน่ากินว่ะฟังจาก
เนี่ย ใช่
แมนตี้อ๋อมันชื่อแมน
ชื่อ
อร่อยแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะมันมีเครื่องหมาย
recommend
มันมีเครื่องหมายไอเชลชวนชิม มันอ่านว่าพีโคโมโฮเยม <laughs> เอาจริงเนี่ยมันอ่านว่าพีโคโมโฮเยม
บอกแล้วว่าตัว P มันออกคือตัว R recommend โว้ย
อ่า เออใช่เนี่ยเลขเลขคอมเมนต์ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็มันหลายหน้าเหลือเกินมันเยอะนะครับ
ถูกอ่ะ
ก็มีของหวานเนาะแล้วก็เป็นพวกแบบนี้
อ่าซุปแบบตะวันออกมีรสชาติ
พิซซ่ามาสักอันไหมล่ะ
เยอะนะครับ
แป้ง โอเค
เอาพิซซ่ามาสักอันเนาะ
เรามีซุป
อืม
เรามีซุปหม่าล่าหนึ่งอะอาหารระดับชาติอาหารเลิศรสจากเนื้อหั่นบางเนื้อม้า
มา เฮ้ย
ต้มกะทิลิ้นวัวอกไก่และ หางมันลมควัน ไม่น่าจะเป็นแกะน่าจะเป็นลูกวัว
เอาละ อ่าโอเค
บัว โอเค
วัววัวนี่วัว
อ่า
ได้
โอเคถ้างั้นนี่หนึ่งเพราะว่า recommend นี่อ่านว่า recommend นะครับ มันคืออะไร
มันก็เป็นรสชาติแบบเนี้ยเพียงแต่มันไม่เค็ม
มันคือน้ำตาลใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้คือน้ำตาลอะไร
มันคือ คริสตัลน้ำตาลสักตัวหนึ่งอะเมเปิลเหรอ
มันต้องไม่รู้สึกเลยวะ มันเป็นยังไง
ไม่ค่อยก็ไม่ได้รสหวานเท่าไหร่นะ
ไม่หวาน
ไม่หวานเลย
ไม่หวานเลย
เป็นแบบแข็งๆอ่ะเหมือนลูกอมอ่ะ
เออได้
ลูกอมน้ำตาล
ลูกอมน้ำตาล
อืม อันนี้เราสั่งอะไรมาเนี่ย เราเห็นโต๊ะข้างๆกินใช่ไหม
เออ อ่ะใช่
เราก็เลยสั่งมาด้วย
เขาก็เลยบอกว่าอันนี้ recommend ไหมเขาบอกเขาก็ทำอย่างเงี้ย เราก็เลย
อืม
สักหน่อยอยากรู้ว่ามันเยอะหรือเปล่ามันจะ
อ้
ดูเขาเทเขาเทเยอะ
เหมือนบ้านเราไหม
าว
แค่ไหน
มาแล้ว อืม อันนี้คืออะไรนะ
นี่คือซุป
ซุปอ๋อ
เอ่อ
ใช่ไหม
ที่เราเห็นถ้วยใหญ่ๆเหรออ๋อซุปกับอันนี้
ซุป อ๋อซุปกานี้เนี่ย ที่กิน mix กัน
อืม
โอเค
ที่จะกิน mix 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 อ่าเอ้ยอ่าชิมดูสิ
อืม
น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบชัดๆเรียกคอมเมนต์น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำเจี๊ยบเลย
ไม่มีแอลกอฮอล์ no แอลกอฮอล์ แล้วมันจะอร่อยไหม
เอา
ตอนแรกนึกว่าเป็น sour cream
ชิมดูสิ
เขาเข้าใจว่า เอาข้าวมากินกับอีนี่
อ่ะกลิ่นปาท่องโก๋ออกมาแล้วตรงนี้เหมือนปาท่องโก๋เดี๋ยวลองมาชิมดู
ขอชิมอันนี้หน่อยนะ
เอาเลย
จ้ะ
ปาท่องโก๋จิ้มกับ
โยเกิร์ต
ไม่ไม่มีรสชาติเลย
ไม่มีรสชาติเลย
อืม คล้ายๆชีสคล้ายๆชีสแต่ว่าเป็นชีสที่ไม่มีกลิ่นเลย
อร่อยอ่ะเหมือน
อืม
เหมือนจีนน่ะเหรอ
อืม
อืมพอได้
ไม่มีกลิ่นเลย ไม่รู้จิ้มทำไม ไม่ให้ก็เราก็คีบไม่ออก
อืม
ไม่ให้จิ้มเราก็แยกไม่ออกว่าคืออะไร
ไม่
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาข้าวให้ครบ
อ่าชิม
เนื้อลูกวัว อืมแอลกอฮอล์นิดหน่อยไหมอันนี้เขาเรียกว่าไม่มี
อะไรนะ
อืม อันนี้ก็โอเคอยู่มันคือผัดพริกหยวก เนื้อผัดพริกหยวกบ้านเราอืม
ที่ใส่เครื่องเครื่องปรุงแบบ
จีนจีน
เออจีนๆหน่อย
เขางงว่าจะแจกว่าจะของใคร
อืม
ใครกินว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมชิมเลยนะ
เต็มเลย
โอ้
เอาไว้ตรงไหนดีวะเอาไว้ตรงนู้นเอาใกล้ๆคน
เอออร่อยจริง
อร่อยเนอะ
ซุปนี่อร่อย
มันหอมลมควัน
อืม ว้าว
หรือว่าคิดไปเองไม่รู้
อืม
อันนี้ดูน่ากินอ่ะ
เขาคงงงว่า
มันดูอวบทำไม
คือที่เนี่ยธรรมชาติของที่เขาน่าจะสั่งกินจานใครจานมันเสร็จแล้วพอสั่งมาแบบนี้ต่างคนต่างกินอย่างเงี้ยเรากิน <laughs> เขางง <laughs> อันนี้ก็เมนูอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ไหนขอชิมแบบที่แบบผสมกับเนื้อสิ
ว่า
แต่กินได้
ไม่กินกินแค่หมายถึงว่าไม่กินแต่ว่าไม่กินแกะ
อืมอันนี้อร่อย เนี่ย
อืมมัน
ข้าวอร่อย ก็มีกลิ่นเนื้อแต่เป็นกลิ่นเนื้อแบบ
เนื้อแกะเนี่ย
เนื้อแกะแต่ไม่คาว
มีสาบนิดๆกินได้
แต่กินรู้เลยว่าเป็นเนื้ออะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เนื้อวัวแน่นอน
แล้วก็
อืมมีกลิ่นเฉพาะตัว แล้วอันเนี้ย เป็นเซตใหญ่
แล้วเขาจิ้มกับอะไรอ่ะ
เป็นเนื้อแล้วเขาจิ้มกับอะไร เดี๋ยวเรามาชิมดูชิมอันนี้ก่อนอันนี้มันดูแบบเป็นเนื้อเป็นเนื้อดีเนี่ยเป็นเนื้อเป็นหนังดี หน้าหนาอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเนื้อหมาหรือเปล่าไม่รู้นะชิมแบบไม่รู้แล้วกันชิมแบบไม่รู้ก่อน อืม มันมีกลิ่นบางอย่าง ไม่ไม่น่าใช่เนื้อวัว
ไหนมาชิมสิ
แต่กินแล้วจะมีกลิ่นบางอย่างที่รู้เลยว่าไม่ใช่เนื้อวัว ไม่ใช่เนื้อหมู แล้วเป็นเนื้อแบบเนื้อมันแน่นดี คือไม่มีมันผสมเลยอ่ะ
มันเหมือน เหมือนอะไรวะจินตนาการอยู่ว่ามันมันใกล้เคียงกับอะไรเนาะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
คิดไม่ออกอ่ะ
อันนี้มันน่าจะมีรสชาติเผ็ดๆหน่อย อ้าวมันคือมัน แต่ไอ้เคลือบๆเนี่ย
กินก่อนนะ
มันคือพริกหรือเปล่าไม่รู้ แต่หอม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 ๆอยู่
ก็หมดละ
มันคือมันคือมันอ่ะ มันทั้งแผ่น
มันทั้งแผ่นเลย
อืม
น่าจะเป็นเนื้อส่วนที่เป็นแบบ
เป็นก้อนมันเลย
เออ
เป็นก้อนมันไอ้แดงๆเนี่ยคือคล้ายๆหมาล่าแต่ไม่ใช่หมาล่า เดี๋ยวเอาไอ้นี่มาลอง
เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้อ่าหยิบได้เหรอ
ข้างในก็เป็นไส้หมูนะ เป็นไส้หมู
เดียว
อืม
เนื้อ
เคี้ยวเนื้อ แป้งหนา
ไม่กลิ่นอะไรอีกวะกลิ่นเหมือนกลางกลางกลางวันอ่ะ
กินเนื้อ
อืม
กินเนื้อ กินเนื้อค่อนข้างแรง อ่ะ โอเค เท่าที่ผมกินมาทั้งหมด อาหารไทยก็อร่อยกว่า อืม ถูกปากกว่า อันนี้แล้วแต่คนเนาะ เรามากินอาหารแบบอันนี้ คือมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปเนาะ เราก็ให้ถ่ายรูป ก็ไม่รู้ว่าถ่ายไปทำไมนะครับ แต่ว่าเท่าที่เราเดาเดาอยู่เนี่ยเนาะ ก็คือมาถ่ายรูปก็คือเดี๋ยวเขาก็จะปริ้นใส่กรอบมาให้ แล้วก็มาขาย ตอนนี้มาแล้วนะครับ เอามาให้เราละ
กลับบ้านอ่ะ
ฟรีเหรอ
ทั้งหมดก็คือ สี่สี่สามเก้า คีร์กีซสถานซอมนะครับ
เดี๋ยว
ใช้บัตรตัวนี้รูดนะครับ
น่าจะนับรวม
ก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง บาท ถือว่าใช้ได้อยู่กับราคานี้นะครับ ความอร่อยเพื่อนๆก็ต้องลองมาชิมดูนะครับ
แต่อันอื่น
อันเนี้ย
อันอื่นไม่กล้ากิน
ตอนนี้สองทุ่มสิบห้ามืดเลย มืดมืดแบบมืดเลยวันนี้คาปิโต้คอฟฟี่ เราจะไปกินกาแฟกันตอนสองทุ่ม
ไปได้หลับได้นอนกันอีก
ไปเราเข้าไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เราเข้ามาที่ร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะกินอะไร
ดี ร้านดี
อืม
หมายถึง
คนขายใช่ไหม
ขาย
หมายถึงคนขายดีใช่ไหม
น้องที่กำลังแนะนำด้วย
คนขายดีอืม
ร้านน่ารักบรรยากาศดี
อืม
เห็นไหมบรรยากาศน่ารัก
บรรยากาศดี
บรรยากาศน่ารัก
อืมไม่กินไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ค่อนข้างจะเลี่ยนมาก
ใช่
อืมข้าวโกโก้เย็น เอ้ย โกโก้ร้อน
สามเลยไหม
สาม
เออ โกโก้ร้อนแก้วเลี่ยน ร้านเนี้ยอยู่ข้างๆที่พักออกจากร้านเลี้ยวขวาก็ถึงเลยโรงแรมเรา เพราะว่าร้านอยู่ตรงข้ามกับ Five Motel หนึ่งสี่เก้าห้าใช้บัตรยูทิปแต่
แต่ตรงไหนนี่เหรอคะ
ใช่
หนึ่งสี่เก้าห้าก็คือ
อ่า เรียบร้อย
ถูกกว่ามาก
หลังจากที่เราไปทานอาหารค่ำกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้มาแวะร้านคาเฟ่กันต่อ ร้านนี้จะเป็นทางผ่านที่เราต้องเดินผ่านกลับที่พักนะครับ ห่างจากที่พักประมาณเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ เราเลยมาแวะหาอะไรหวานๆทานก่อนกลับที่พักกันดีกว่านะครับ เพิ่มและกักตุนพลังไว้นะครับ เพื่อเตรียมสำหรับพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นโรดทริปของเราวันแรกอย่างเป็นทางการ
โกโก้
แต่เราก็ไม่ได้
มะพร้าว
ไม่ได้ทำให้
หรืออีกชื่อหนึ่งเป็นทางการว่ากาเกาเอ่อ coconut กาเกา coconut อืมเขามีเนื้อมะพร้าวด้วย อันนี้มากเลย ตัดเลี่ยนมาก ดีมาก
ตบลูกหมาเขาเรียกอะไร